Hello everyone สวัสดีครับผู้ชมครับสำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับเราจะมาดูเนื้อหาในบทที่ สิบเอ็ด นะครับ ในส่วนแบบฝึกหัดสองแบบฝึกหัดสุดท้ายก็คือ สิบเอ็ดจุดสี่ แล้วก็ สิบเอ็ดจุดห้า นะครับ เดี๋ยวเรามาลองทำกันดูเลยนะครับ สิบเอ็ดจุดสี่ เขาให้ทำ uh, write sentences about the past นะครับ เขียนประโยคเกี่ยวกับอดีต คือเขาให้ประโยคที่เป็นปัจจุบันมานะครับ ให้เราพร้อมกับประโยคใหม่ที่มีบางส่วนคำศัพท์บางส่วนเกี่ยวข้องกับอดีต ให้เราเปลี่ยนนะครับ ประโยคนี้เป็นเป็นอดีตนะครับประโยคแรกนะครับ James นะครับ always goes to the uh, go to work นะครับ เจมไปทำงานเสมอ by car เจมขับรถไปทำงานหรือใช้รถไปทำงานเสมอนะครับ ถัดมา yesterday มีประโยคใหม่มาแล้วก็ให้คำที่เป็นอดีตมานะครับดังนั้นพอเวลาเปลี่ยนนะครับ ประโยคก็ต้องเปลี่ยนด้วยก็คืออะไรครับ he went to work เขาไปทำงานนะครับ by car เห็นว่ามีการจุดสำคัญที่เปลี่ยนนะครับก็คือรูปแบบฟอร์มหรือฟอร์มของคำศัพท์นะครับ นอกจากนั้นก็สิ่งที่เปลี่ยนอีกอย่างหนึ่งก็คืออาจจะมีการเติมคำที่บอกเวลานะครับเข้ามา ถัดมาข้อสองนะครับ Rachel often uh, lose uh, loses her key นะครับ เธอ Rachel ทำกุญแจของเธอหายเสมอนะครับ ถัดมา she เธอจุดๆนะครับ last week อาทิตย์ที่แล้วก็ก็คือเธอทำหายอีกนั่นแหละนะครับ มีการเติมเปลี่ยน last week เข้ามา นั่นก็คือเธอทำกุญแจหาย last week ก็คือ lost จาก lose เปลี่ยนเป็น lost นะครับ she lost her key last week นะครับ ข้อสาม Kate นะครับ meet Kate พบกับ her friend นะครับ พบกับเพื่อนของเธอ every evening นะครับ ทุก evening ทุกหัวทุกตอนเย็นหรือทุกหัวค่ำนะครับ ทุกหัวค่ำแล้วกันเนาะ Kate meet her friend every evening นะครับ Kate พบกับเพื่อนทุกหัวค่ำ she อ่าแล้วก็จุดๆนะครับ yesterday evening ก็คือเอ่อเมื่อวานตอนหัวค่ำเธอก็พบกับเพื่อนก็คือ she met นะครับอ่าเปลี่ยน met แล้วก็อย่างอื่นก็ยังเหมือนเดิมนะครับ she met her friend yesterday evening นะครับ เมื่อวานตอนหัวค่ำเธอพบกับเพื่อน สี่นะครับ I buy a newspaper every day นะครับ ฉันซื้อหนังสือพิมพ์ทุกวันนะครับ Yesterday I ก็เหมือนเดิมจาก buy ก็เปลี่ยนเป็น bought นะครับ newspaper เขียนแค่นี้นะครับ เพราะว่าคำคำบอกเวลาเปลี่ยนไปแล้วใช่ไหมครับเป็น yesterday แล้วก็ตัดคำบอกเวลาเดิมออกด้วย ห้า นะครับ We often go to the cinema at weekends นะครับเราไปไปดูภาพยนตร์นะครับในในช่วงวันหยุดบ่อยครั้งนะครับ บ่อยครั้ง ประโยคต่อมาก็คือ last Sunday นะอาทิตย์ที่แล้ว ก็คือเราก็ไปดูนั่นแหละ เราก็ไปดู last Sunday we นะครับจาก go ก็เปลี่ยนเป็น went นะครับ to the cinema cinema ใช่เลยอ่าเขียนแบบนี้นะครับ cinema เห็นว่านอกจากจะตัดคำบอกเวลาออกไปแล้วนะครับ ไอ้คำที่บอกความถี่นะครับ often แบบนี้ก็ถูกตัดออกไปเหมือนกันนะครับ เพราะว่าประโยค past simple เนี่ยจะไม่ใช้กับเหตุการณ์ที่เกิดซ้ำๆนะเป็นการเหตุการณ์ที่เกิดครั้งเดียวนะครับถัดมานะครับ I eat an orange every day นะครับ ฉันกินส้มทุกวันนะครับ ดังนั้น yesterday ก็ต้องเขียนว่า I ate oranges orange เติม s ไหมอ่าโทษทีอ่า an orange กินแค่วันละลูกนะ <laughs> an orange อ่าขอโทษนะครับ อ่า มาละ an orange อ่า yesterday ate an orange อ่า หมดเลยยัง หมดแล้วนะครับ ข้อเจ็ดครับ ข้อเจ็ดก็คือ Tom นะครับ always has a shower in the morning อ่า ทอมอาบน้ำตอนเช้าเสมอนะครับ อ่า this morning แล้วเช้านี้นะครับ ก็คือ he อ่าก็คือเขาก็อาบน้ำแหละ ก็จาก has a shower ก็เป็น had ใช่ไหมครับ a shower ครับ ข้อสุดท้ายสำหรับหัวข้อนี้ข้อย่อยสุดท้ายนะครับ our friend นะครับ เพื่อนของเรา often come to see us นะครับ เพื่อนของเรามาเยี่ยมเราบ่อยๆนะครับ They พวกเขานะครับ จุดๆนะครับ last Friday เมื่อวันศุกร์ที่แล้ว ก็คือมาเยี่ยมเรานั่นแหละนะครับ ก็เปลี่ยนเป็นในรูปอดีต They visit us นะครับ last Friday ครับ อันนี้ก็จบไปนะครับ ข้อ สิบเอ็ดจุดสี่ เปลี่ยนนะครับประโยคให้เป็นรูปอดีตนะครับ จากเหตุการณ์ปัจจุบันหรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นซ้ำๆนะครับ เป็นรูปอดีต ข้อ สิบเอ็ดจุดห้า uh, write sentences อ่าขอโทษนะครับอ่าเขาให้เขียน write sentences about what you did yesterday ให้เขียนสิ่งที่เราทำนะครับ เมื่อวานนี้นะครับ อันนี้ก็เขียนไปเลยนะครับผมเขียนตัวอย่างให้ดูก็ได้นะครับเมื่อวานผมเดินทางจากสุรินทร์มาสมุทรสาครเนาะ I เดินทางคือ travel นะครับ traveled เติม ed ด้วยนะครับ from สุรินทร์ to สมุทรสาครนะครับข้อสองทำอะไรอีกนะครับ I ate noodle กินก๋วยเตี๋ยวนะครับสามไม่ได้คิดไปก่อนเลยเนี่ยก็กิจวัตรประจำวันทั่วไปนะครับ I ate ไม่ ate ผิดไปแล้วก็คือ I watch ที วี นะครับ เมื่อวาน yesterday ก็แบบนี้ก็ได้นะครับ มันมีอันห้าหกหกประโยคนะครับ I uh, rode uh, motorcycle ผมขับรถมอเตอร์ไซค์นะครับ I drank coffee อ่าดื่มกาแฟด้วยในอดีต แล้วก็ I bought ซื้ออะไรสักอย่างอ่า I bought a ไปซื้ออะไร I bought a soap อ่ะซื้อว่าไปซื้อสบู่แล้วกัน อ่า อันนี้ก็ไม่ได้เตรียมไว้ก็ด้นกันไปนะครับ อันนี้คือสิ่งที่เราทำ yesterday นะครับ หลักการก็คือเปลี่ยนคำกริยานะครับให้เป็นรูปอดีตครับสำหรับวิดีโอคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ Thank you goodbye.